สวัสดีค่ะแต่จาก SABUYWEDDING ค่ะวันนี้นะคะเรามีโรงแรมที่มีสวนสวยนะคะแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองมาแนะนำค่ะ Grande Centre Point นะคะ Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะบริเวณที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะก็คือ Grand Park ค่ะซึ่งอยู่บริเวณชั้นแปดนะคะของ Grande Centre Point Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะคือต้องบอกว่าจริงๆอันนี้เป็นสวนที่มีขนาดใหญ่มากนะคะเพราะอยู่ด้านบนห้างทั้งหมดของ Terminal ยี่สิบเอ็ด เลยค่ะประกอบด้วยทางเดินนะคะสระว่ายน้ำนะคะแล้วก็มีบริเวณที่จัดงานได้ด้วยค่ะ บริเวณนี้นะคะสามารถนะคะรองรับแขกได้เริ่มต้นนะคะก็คือ สองร้อย คนจัดแบบ long table ค่ะแล้วก็จัดค็อกเทลสูงสุดได้ถึง สี่ร้อย คนนะคะโต๊ะจีนสูงสุดได้ถึง สามร้อยห้าสิบ คนเลยค่ะบริเวณนี้นะคะยังสามารถนะคะใช้งานได้หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะการแห่ขบวนขันหมากนะคะที่สามารถเดินนะคะตามสวนได้เลยค่ะหรือว่าใครจะใช้รับตัวนะคะบริเวณนี้เขาก็มีหลายจุดมากเลยค่ะที่เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆให้ได้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าที่มาที่นี่ครั้งแรกนะคะก็ไม่ได้คิดว่าจะมีสวนสวยใหญ่ขนาดนี้อยู่ใจกลางเมืองค่ะบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณ outdoor ขนาดใหญ่มากเลยแต่ว่าถ้าใครอยากจัดงาน indoor นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในค่ะตอนนี้เราอยู่ในห้องสุขุมวิทนะคะห้องม่านแสง daylight นะคะที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งค่ะห้องนี้รองรับแขกได้ตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ คนเลยนะคะจัดได้ทั้งงานหมั้นงานยกน้ำชานะคะพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ค่ะแพ็กเกจหมั้นของที่นี่นะคะเริ่มต้นแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะรวมทุกอย่างหมดแล้วค่ะทั้งอุปกรณ์ในพิธีนะคะแล้วก็ Coffee Break ให้แขกด้วยค่ะจะบอกว่าที่นี่นะคะใครหมั้นค่ะเขาให้ห้อง Executive Suite ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูเลยค่ะว่าห้องใหญ่ขนาดไหนค่ะห้องพักที่บ่าวสาวได้รับนะคะใหญ่ถึง เจ็ดสิบ ตารางเมตรเลยค่ะแล้วก็มีวิวสวนสวยนะคะของสวนเบญจกิติด้วยค่ะสามารถใช้ถ่ายรูปได้เลยค่ะใครแต่งงานที่นี่นะคะรับห้องพักเพิ่มอีกหนึ่งคืนเป็นรวมสองคืนไปเลยค่ะส่วนสุดท้ายที่เราอยากพามาดูนะคะก็คือห้อง Grand Ballroom ค่ะจะบอกว่าที่นี่นะคะเขาสวยอยู่แล้วนะคะโดยไม่ต้องตกแต่งเยอะค่ะแถมด้านหน้านะคะยังมีบริเวณนั่งพักนะคะถ้าเกิดว่าใครมีแขกผู้ใหญ่ก็สามารถให้มารอบริเวณนี้ก่อนได้เลยค่ะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูในห้องกันนะคะ จุดเด่นของห้อง Grand Ballroom นะคะที่นี่เขาเป็นห้อง Grand Ballroom ที่ไม่มีเสาแล้วก็มี chandelier สไตล์ modern ค่ะและอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะเขามีจอ แอล อี ดี นะคะขนาด หกจุดเจ็ด เมตรเลยค่ะต้องบอกว่าจอ แอล อี ดี นะคะใช้ได้หลากหลายมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการฉาย Presentation นะคะหรือว่าใช้แทน backdrop บนเวทีได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะที่นี่เขามีแบบ track light นะคะสำหรับตอนบ่าวสาวเดินเปิดตัวก็สามารถใช้ได้เลยด้วยค่ะห้องนี้นะคะจุแขกค่ะสูงสุดนะคะค็อกเทลได้ สองร้อยแปดสิบ คนแล้วก็โต๊ะจีนได้ถึง สองร้อย คนเลยทีเดียวค่ะใครจัดงานแต่งที่นะคะสามารถถ่ายพรีเวดดิ้งได้ฟรีด้วยค่ะที่นี่เขามีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมุมน้ำพุด้านหน้าโรงแรมนะคะบริเวณล็อบบี้หรือว่าบริเวณ Grand Park ค่ะที่มีมุมหลากหลายมากนะคะที่ให้เก็บภาพกันค่ะ จัดงานแต่งที่นะคะเริ่มต้นแค่ สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครกำลังกังวลเรื่องที่จอดรถนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะเขามีที่จอดรถนะคะ แยกจากโซนห้างให้อีกมากกว่า สองร้อย คันค่ะ นึกถึงสถานที่จัดงานแต่งงานนะคะ ที่มีสวนสวยเดินทางสะดวกนะคะ แถมราคาน่ารักด้วยก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ Grande Centre Point นะคะ Terminal ยี่สิบเอ็ด ค่ะ